ฟ้าไหนก็ไม่หวั่น ปตอ. พร้อมลั่นเหนือขอบฟ้า สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รัก พบกับผมในรายการข่าวสายบู๊สุดมันครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะทำให้คุณต้องตื่นเต้น เพราะว่าทหารของเราเขาไม่ได้แค่ซ้อม แต่พร้อมที่จะรบแล้วครับ นี่คือเรื่องราวจากหน่วย ปตอ. 1000.3 ที่เพิ่งจะเสร็จสิ้นการฝึกครั้งใหญ่ระดับกองร้อยปืนต่อสู้อากาศยาน ประจำปี 2568 เป็นการซ้อมที่อิงแผนนเรศวร 63/ทพ3 เพื่อยกระดับความสามารถให้ถึงขีดสุด บอกเลยว่างานนี้พวกเขาพร้อมรบเต็มพิกัด ตลอด 4 วัน ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 21 สิงหาคม พวกเขาสู้กันแบบไม่ยั้ง มีทั้ง ปตอ. 40 มม. L70 แบบ OES และขีปนาวุธสุดล้ำอย่าง Starstreak เข้ามาร่วมปฏิบัติการรวมกันถึง 10 หน่วยยิง ไฮไลท์เด็ดๆ ที่ต้องเล่าให้ฟังคือ พวกเขาไม่ได้ซ้อมแค่ยิงเครื่องบิน แต่ยังฝึกรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ อย่างโดรน ทั้งโดรนทิ้งระเบิดและโดรนพลีชีพ นอกจากนี้ยังมีการซ้อมยิงเป้าหมายเคลื่อนที่แบบเล็งตรงอย่างแม่นยำ การเคลื่อนย้ายเข้าที่ตั้งยิงสำรองแบบเร่งด่วนเมื่อถูกโจมตี และที่สำคัญคือการพรางตัวแบบขั้นสูง เพื่อเอาชีวิตรอดในสมรภูมิรบจริง การฝึกครั้งนี้บอกเลยว่าไม่ใช่เล่นๆ แต่เป็นการแสดงให้เห็นว่ากองร้อย ปตอ. พร้อมแล้วที่จะปกป้องน่านฟ้า และคุ้มครองกองทัพบกไทยในทุกสมรภูมิ และนั่นคือทั้งหมดของการฝึกครั้งนี้ครับ เห็นแล้วบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไง ลองคอมเมนต์เข้ามาวิเคราะห์กันดูว่า หากเกิดสถานการณ์จริง เราจะมีโอกาสแค่ไหนในสงครามโดรน และสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ